มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีที่อ้ายนัดพ้อ น้องเฝ้าแต่งตัวมารอ คนรูปหล่อที่ฮักเบิดใจ มีเรื่องสำคัญสิว่าโทรมานัดไว้ คิดเอาไว้จังใด ขอให้เป็นคือฝัน บทละครทีวี ฉากนี้น้องยังจำได้ พระเอกต้องการเปิดใจ เรียกนางเอกไปเพื่อขอแต่งงาน อ้ายจ้องตาเงียบครึม น้องปลื้มจนยิ้มหน้าบาน วันที่รอมานาน คือมื้อนี้ สวัสดีค่ะกลับสบายดีพี่น้องเปิดสกุลสุคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจซีนะคะพี่น้องเอ๋ย วันนี้ก็เป็นวันอังคารวันที่เจ็ด เม อืมอย่ามันขัดจังหวะพ่อใหญ่อันนี้กัน ขายตอกไปน้ำค่ะ เจ้าไปพ่อ วันนี้วันดีค่ะ วันนี้จะไปรับ คนของใจนะคะ อยู่ปากซองพอแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเดินทางมาค่ะ จะแต่งตัวสวยๆหน่อยนะคะตื่นเต้นนอนไม่หลับ แต่ผู้ตื่นเต้นผู้ตื่นเต้นก็คือยายขี่ยายนี่ ตื่นเต้นก็น้องสาวอีกค่ะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วค่ะกำลังเดินทางขึ้นปักช่องนะคะพี่น้องค่ะ ติดตามไปเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นคนยังไงหน้าตาเป็นจังใด นางซีก็บ่เคยจะเชื่อดอกพี่น้องเลยบ่เคยมีผู้ใดมาหาแบบ แบบแบบจังซี่ค่ะเว้าง่ายๆนะคะ อืม ไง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 ไปพี่น้องเอ้ยไปปักซองน้ำกันค่ะ นะคะ นอนบ่หลับตื่นตั้งแต่ตีสองค่ะ ธรรมดาบ่ได้บ่ได้ตื่นเต้นหยังมากมายดอกค่ะแต่นอนบ่หลับเฉยๆ ฮอดปากซองแล้วพี่น้องเอ้ยรออยู่ในสี่แยกนี่แหละค่ะ เจ็บแดงเบิดค่ะ ไปเลยเสื้อขนมาขอบถานะคะ แต่บ่ฮู้ฮอดไสแหละ รอไปอีกบ่แม่นสิบ่เป็นชั่วโมงพู้นบ่คะ อ้างแน่นอ เป็นครั้งแรกที่มี ผู้ชายมาหานะคะก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนก็บ่หลับ <laughs> ตาอุกนะคะ เดี๋ยวว่าบัดมาเฮ็ดเจอหน้ากันแล้วเขาสิวิ่งหนีบ่คะท่าเบิ่งนะคะพี่น้องเอ้ย เห็นหน้านางสีตัวจริงก็ว่า กลับเมือไวๆเพราะว่า เดี๋ยวจะมาลุ้นนะคะ ว่าเพิ่นสิแล่นหนีฉัน หรือฉันสิแล่นหนีเขา <laughs> นี่คือบ่าวสุกนี่ แม่นบ่าวสุกบ่ล่ะ ไปเบิ่งก่อนนี่เห็นรถเพิ่นนี่คุ้นๆ แค่นี้แหละอีพ่อมึง ไปทางใดไปทางใด
สบายดี
บ่
สิไปสวรรค์เขต
ปาดหันบ่
จะมาแวะหยังอยู่นี่
หันน่ะบ่รถ มาถ่าคนเดี๋ยวนี้นั่นขึ้นมาแต่เช้าพุ่น
มาถาไผ
มานั่งก่อนมานั่งก่อน
ในทางไรมันจังสีไกลกว่าระหว่างทางนี้กับทางไหน
มันมีจักทางทางไปสวรรค์นั่น
อ่ามันมีแบบโค้งไปผ่าน
ปาดไปผู้เดียว
มันก็ผ่านเซโนอยู่แต่ว่าเนาะ
อ๋อเจ้าสิขึ้นทางเซโน่เหรอ
คันไปทางเซโนก็ได้แมันบ่
ได้ได้แต่ว่ามันสิโค้งคันสิไปสวรรค์
ตัวตัวไรมันสิไกลกว่ากันตัวไรมันสิไกล
คันคันขึ้นไปทางเซโน่มันก็ไกลกว่าเพราะว่ามันโค้งอืม
ไกลกว่าบ่แสดงว่าถ้าตรงไปไกลกว่าเนาะ
ปา ดเดี๋ยวพ่อบ่าวสุก
โอ้ ซ่อง เศสี
<laughs> โอ้ยมืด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 
เดี๋ยวสิซื้อน้ำเลยนี่นี่น่ะ
อ่าอ่านี่มานั่งคอยมาตั้งแต่เช้าๆพูดเดียวนี่นะ
อีกต้นบ่ฮอดอ่าปตทรับสามสิบห้า
มันกับมันจักลากยิง
ไกลอยู่บ่
หอดหลักสามเนี่ยมันก็บดนไปเลย
ตัวน้ำมันไปยังสองขีด ประมาณจักหลัก
มันต้อง มันบ่แน่คือกันเพราะอันนั้นคือกัน บ่เคยบ่ค่อยได้ไป โอ้
โอ้
เดินสายผู้เดียวเลยนะ
ย สายผู้เดียวอ้ายก็มาคือกันอ้ายขี่รถใหญ่ก็เลยว่าขี่อันนี้มา
โอ้ บ่ได้เห็นดน ดนดนเห็นแห้งล่อเนาะเขาเมื่อนี่นะ
รอบ่
<laughs> โอ้ยห่อนโชคดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เอ้าบ่ฮู้บ่คิดว่าสิมาพ้อเจ้าได้นี่
พ่อบ่าวสุก
พ้อไผ
บ่ค่อยเห็นรถว่าเอ้ารถคันนี้อย่าคือรถบ่าวสุกเห็นในคลิปอะเด้ อันรถสิไปขายกระแลมพุ่นน่ะนะ <laughs>
ก็ตอบว่ารถสิไปขายกะแลมเนาะ
โอ้เพิ่นสิขึ้นไปหาซุ่มอะไรพุ่นน่ะบ่บ่าวอะไรคำซีคำเสือบ่
บ่ข้อยสิไปงานงานหมั้นเขาเจ้าอยู่อันนั้น เอฟ ซี มันมาจากอเมริกาอ้ายมาจากอเมริกาเพิ่น
อ๋อ โดยโดยโดย
มาขอผู้สาวอยู่นี่เพิ่นเชิญไป
ป้าด
ว่าสิไป
เพิ่นเป็นคนลาวหรือคนหยัง
คนลาว
อ๋อ โอ้ย นี่ก็ขึ้นมาถ่าตั้งแต่ เช้าๆแล้วยังบ่ได้เห็นอยู่
อะไรจ้า
จากไอ้หน้าปงขึ้นมาเนี่ยมันจักลักสั่น
บ่ฮู้คือกัน
แน่
ขี่มาเลย
ป้าเจ้าขี่รถมาจักชั่วโมงเลยเนี่ยนะ
อ่าประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง
ป้าแต่บ้านเจ้า
ตำรวจกักสุดทางอยู่
เอา
ที่บ่อนนี่เขาเขาจะประกาศ
เหรอ
เพราะเขาตรวจเอกสารเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
รถบ่ทันไหลๆป่า
โอ้ยโชคดีได้ค่ะแม่เสือคนลานะคะพี่ดาววันนี้เป็นจังได้อันข่าวร่ำแล้วเลยบ่
แล้วแล้วแล้วเมื่อวานนี่ก็ขึ้นมาเลย
ได้หลาย ได้หลายบ่ปีนี้ จังได
ได้แปดสิบกระสอบ
อ๋อ เฮ
อีก้โดนบ่นี่ฮอดบ้านเจมลาเนี่ย
ย กะบ่โดน กะลงไปประมาณสิบกว่ากิโล แต่ว่าหนทางนี่หัวสั่นหัวคอนแน่นอน สิลงไปแวะเพิ่นบ่คือใด
จากคิดอยู่ว่าสิแวะแต่พอแต่ว่าสิไปคันคันค้ามานะ
อืมๆโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเจซีก็สิได้รออีกต่อไปท่าได้พ้อบ่าวสุก จักหน่อย เพิ่นสิขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าเนาะ อยากไปหาเล่นหาลงไปเล่นทางพุ่นอีกเด้
ไปติ พาไปเรียนนะ
แต่ช่วงนี้ยังบ่ได้แล้วข่าวได้ค่อยนี่นะ
ยังทันแล้วซ้ำยังจะให้
อืมเขางานใส่เขา
บ่ทัน
ก็บ่หลายให้ดอกว่าวันอาทิตย์จังว่าสิ สิเกี่ยวเนาะผลเพิ่นไปแล้วเพิ่นสายเดียวเลยนะบ่าวสุกคนอินดี้อีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมานานมาแท้คะ ฮ้อนโหนแล้วหิวข้าวก็เพราะหิวข้าวเดี๋ยวนี้ ป่านนี้ก็ยังบ่ฮอดอยู่ค่ะ ฉันหิวข้าวจะตาลายแล้วค่ะฉันกินข้าวบ่ได้ อ่ะ ป่านนี้ก็ยังบ่มาอยู่ ว่าคือเลยเซบังเหียงมาแล้วยังบ่เห็นอยู่ เมื่อใดสิมา ฮู้บ่มีคนคิดฮอด บ่าวสุกจักไปตอนใดคือว่าไวแท้ แวบโลด รถเพิ่นแบบสปีดขนาดเลย โอ้ยรออีกนิดนึงรออีกนิดนึง ชะเง้อชะแงเฝ้าแต่เรรอคอยอายมา ตื่นแต่ตีห้าลุกขึ้นท่าที่บขส หน้าอาบรอยยิ้มกลุ่มกลิ่มจิตใจจดจ่อ วันนี้ ละเนาะเป็นวันสิพ่อหน้าผีก็บอกว่าจะเถื่อ ฉันเมื่อยละไดฮะ อืม ตกลงสิได้พ่อปะคะ ฮะ มาตัวให้ฉันคอยบอก ฉันมาคอยผู้ลังคน บ่าวสุกก็จนป่าย บัดบ่าวสุกเราขี่รถขึ้นมาแบบ ชั่วโมงกว่านึงคือว่าอะไรรถเราเร็วๆสปีดค่ะปรื๊ดไปเลย จ้า อืม โอเคล่ะค่ะพี่น้องคะตกลงสิได้พ้อกันบ่คะมื้อนี้นั่นอืมติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ เมื่อยล้อแหละมันก็เมื่อปลาแหละแหละ มาแล้วค่ะมาแล้ว ตากแดดมาเลยนะคะ เป็นไง ไกลเหรอ มันไกลเหรอ
ปวด ครับปวดอันนั้นเหี่ยวแห้งอีหลีเดี๋ยวนี้
ฮะ
มีห้องน้ำอยู่บ่
ห้องน้ำบ่มีสวัสดีค่ะ <laughs> ไปไปกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวกัน ป๊าดมาถ่าตั้งแต่เช้าๆพุ่น
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
ห้องน้ำก็ไปเข้าอยู่พุ่น
รถเขาบ่จอดให้
โอ้มาพาเพิ่นมากินเฝอสก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิ เดินทางกลับลงนะคะเดี๋ยวติดตามตอนฮอดเพื่อนแล้วกัน เจอแล้วค่ะเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนฮอดเพื่อนพี่น้อง